แกงเขียวหวานไก่
กินตามตังกรูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะครับ มาทานด้วยกันแกงเขียวหวานนะครับตีนไก่ใส่ยอดมะพร้าวนะครับ ง่ายๆ ที่โบสถ์นะครับกินกันที่โบสถ์วันนี้
ง่ายๆง่ายๆนะคะสไตล์กินตามตังกูนะคะวันนี้ แกงเขียวหวาน ใส่เลือดใส่ไก่ใส่มะเขือ ใส่ยอดมะพร้าวนะคะ เสียงจะจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กหน่อยนะคะทุกคน ดูเรากินก็พอ เพราะว่าเรากินกันที่โบสถ์นะคะคนที่โบสถ์ก็จะเยอะหน่อย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะคะ
ตามมาแล้วเนี่ย
อร่อยมากๆ
อะไรวะพี่ต่อกินก่อนเว้ย
<laughs> กินก่อนได้เปรียบกันเดี๋ยวไปเบิ้ลนั่นอื่น
เดี๋ยวไปเบิ้ลตรงโน้นอาจารย์
เอาวางนี้ดู
ขอถ่ายแป๊บ
นี่นี่ให้อาจารย์สมหวังกับ มีแล้วมีแล้ว ตรงนี้วางนี้วางนี้วางนี้
นี่ขนมจีน
อย่างนี้จะข้ามได้ป่ะ
ขนมจีนทำไม กิ้วหกหัว
บะ
ติดค้างติดค้างละ อร่อยจนติดค้างนะคะทุกคน สไตล์เรา ค่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะจุกจ้ะ
อาจารย์ไงอาจารย์ไง แก้วทำให้อาจารย์แก้ว
เราไม่พูดเลยนะกิน
กินอย่างเดียว เดี๋ยวนะไปนั่งนู้น จ้ะ เดี๋ยวรอถ่ายนี่แป๊บ
อืมหกหัวจะหมดแล้วครับ
สู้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 
กินเพื่ออยู่นะครับพี่น้อง
ครับเดี๋ยวไปนั่งนู่น
อร่อยมากเลยยอดมะพร้าวเนี่ย
ยอดมะพร้าวอร่อยเราชอบกินใส่แกงเขียวหวานอร่อยมาก
นครสวรรค์แปดคนจะมา ไม่ไม่ แต่ แต่ไม่มาไม่มาแต่พี่น้องที่เหลือเนี่ยสับสน
เปื่อยมาก อือหือ
อร่อยนะคะ อ่ะขอชิชิมอันนี้ให้ดูหน่อยสิ หูหมูเนี่ย เราตักแยกมานะคะเพราะว่า
อืมอันนี้ยิ่งอันนี้ยิ่งเด็ดมากเลยน้ำจิ้ม
ยกเลยยกเลย ยกเลยนั่นถูกต้อง หูหมูต้มนะคะกับน้ำจิ้ม
อือหือ
ซีฟู้ดแซ่บๆนี่
ไข่หวานไม่รู้จักเหรอ
อันนี้เราต้องแบ่งมานะคะ เพราะหลายคนนะคะ
นั่นลูก
อือหือ
ไข่หวานไปนอนอยู่นู้นลูกดู
อ่า อิ่มแล้วใช่ไหมอ่า อิ่มแล้วขอบคุณเลยค่ะ
กินตามตังกูก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามารับชมเราสองคนนะครับ กินมากมั่งน้อยมั่งก็ขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราสักครั้งนะครับ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกูก็ต้องกินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พระเจ้าอวยพรครับ
เจ้าพรทุกคนค่ะ